สวัสดีครับวันนี้จะมาดู หุ้นผมว่ามัน อันนี้มันทรงมันอาจจะไม่ใช่ขาขึ้นนะครับแต่มันน่าสนใจเอาไว้เป็น watch list ว่า ไว้ดูแล้วกันว่ายกเว้น ITD เดียวๆเนี่ยที่มันขึ้นมาเป็นขาขึ้นชัดเจนนะฮะ ดูว่ามัน น่ารอดูว่ามันจะไปอย่างที่เราคิดไหมฮะยังดู STA เนี่ยอย่างมีคนถามมานะครับว่าเรา STA กับ ตัวลูกเขาอะเลือกตัวใด ผมบอกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะว่าSTA ดูแข็งกว่าแล้วมันก็ดันถูก STA ทรงไปลองไปดูกราฟดูนะครับทรงดีกว่าเยอะเลย สังเกตไหมวันไหน STA ขึ้นตัวนั้นก็อีกตัวลูกก็ขึ้นบางที STA ไม่ขึ้นแต่ก็ไม่ได้ติดลบนะแต่ตัวลูกก็ดันติดลบ ถ้าสมมติว่ามันมี ให้เลือกหุ้น2ตัวคุณก็ลองไปดูกราฟดูนะฮะตัวไหนมันทรงดีกว่าเวลาหุ้นเขาจะวิ่งแรงอะทรงมันจะต้อง เรียกว่าไงทรงไม่เสียนึกออกไหมฮะคือ STA กับตัวลูกเขาอะทรงเสียทั้งนั้นแหละมันเป็นขาลงมายาวนานแล้ว เพียงแต่ว่า ดูแต่ทรงมันบอกแต่สมมติว่าคุณเลือกระหว่าง Advance กับ True ตอนนี้ เล่นตัวไหนมันก็ต้องเล่น True ถูกไหมฮะหรือ DTAC เพราะว่า True เป็นขาขึ้นชัดเจนพักฐานหรือเปล่าอันนี้บอกจบไม่บอกไม่ได้นะพักหรือยังแต่ Advance เนี่ย หลังๆเนี่ยทรงเสียเพราะว่า จะเป็นขาขึ้นก็ไม่ใช่จบขาขึ้นไปแล้วจะเป็นขาลงก็ไม่ใช่มันก็เป็นไซด์เวย์นึกออกไหมถ้ามันจะวิ่งแรงก็ต้องเป็น True แต่ถ้า True จบรอบอย่างงี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเวลาเลือกหุ้นก็เลือกอย่างนี้ มาดู STA เนี่ยอันนี้ จุด ผมว่าจุดสำคัญ ดู เดี๋ยวดูรายสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์เนี่ยก็ยังเป็นขาลงนะครับ แล้วถามยังไงมันพยายามเด้งนะแต่ตอนนี้รายสัปดาห์คุณดูนะผมใส่สีไปของลุงฉลกนะฮะดูนะครับ CDC เนี่ย แต่ผมชอบสีขาวนะผมก็เลยปรับเป็นสีขาวไม่มีอะไรนะครับอันนี้เราให้ดูแล้วกัน ขาวกับแดงนะครับขาวเขียวซื้อก็คือขาวซื้อแดงขายอันนี้ ดูนะอันนี้เป็นแดงอยู่นะ คราวนี้ถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้นะครับรายวันนะ36เนี่ยผมว่าสวยเลยนะครับผมว่าจะมีคนเข้ามาเก็งกำไรเยอะเลยคอยดูนะ volume เขาจะ ปี๊ดเลยอ่ะถ้ามันเกิน36โดยธรรมชาติอ่ะ volume มันจะมาหลังราคานะครับถ้า pattern มันจะมาก่อนพอเห็นปุ๊บคนรู้แล้วอ้าวพอเบรกอันเนี้ย break high volume ก็จะเข้าตามมาเรื่อยๆนึกออกไหมครับมันคนคือมันจะมีคนคอยจ้องนะแล้วจะคอยมันตะลุมบอลนะเจ้าเขาก็แค่ทำให้มันเบรกเข้าไปแค่นั้นเอง จะเบรกจริงเบรกไม่จริงอันนี้ไม่ดู ก็ต้องดูกันต่อไปอันนี้ถ้าเกิน36คอยดูนะครับ volume ก็จะมาแบบน่าจะ peak เลยอ่ะ peak กับแท่งพวกนี้เยอะนะครับ แล้วรายสัปดาห์ราย2ชั่วโมงนะครับก็เหมือนกับขึ้นพักๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เสียนะแต่มีข้อเสียคืออย่างเงี้ยอันนี้เราเอาไว้ดูนะครับ ว่า น่าสนใจเวลาหุ้นถ้าคุณหานะเป็นไปได้ คุณเลือกรายสัปดาห์เป็นขาขึ้น อย่างเงี้ยคือยืน50ยืนเหนือ50วันอะไรเงี้ย RSI 50อย่างเงี้ยแล้วคุณก็มาหารายขาขึ้นในวันหรือ120อย่างนี้จะกินคำโตกว่านะ อันนี้ก็เอาไว้ละกัน อันนี้อาจจะไม่เล่น day trade หรือ 2-3 วันเทรดก็ได้ 2 day 3 day trade อะไรอย่างเงี้ยถ้าทะลุ36ไปถึงไหน ผมว่าอาจจะถึง38เลยนะ2บาท ประมาณนี้นะครับ ตี trend line คุณก็ตีไปธรรมดาไม่มีอะไรนะหลุดก็เลิก อันนี้ PSTC อย่างเงี้ย จะเรียกว่าขาขึ้นไหม ดูรายสัปดาห์ก็เป็น sideway up นะ ดูอย่างเงี้ย ถ้าคุณอย่างเงี้ยจะขึ้นแรงกว่า STA นะเพราะคุณดูรายสัปดาห์ ทรงโอเค มันไม่ใช่ up trend ก็จริง แต่มันก็ไม่ใช่ down trend มันเป็น sideway up ขึ้นเล็กๆอะไรกัน ในรายวันเนี่ยไหม volume มาแล้วนะครับ 4-5 วันแล้วนะ อันนี้ก็เบรกตรงนี้ไปได้แล้วนะครับ แต่มันจะติดแนวต้านอย่างนี้ เนี่ย294นะ22 ตังค์เนี่ย ถ้าทะลุไปได้โอ้ยวิ่งกระจุยกระจายนะ volume profile ไม่มีนะครับเนี่ย มันก็จะไปเจอกันที่3.50 บาทเลยนะ อย่างไรนะ มันจะหายไปเลยนะครับ จะไม่มีคนซื้อราคานี้ แถวนี้น้อยเพราะมันเปิดแท่งมาแดงโดยคนที่ขาย <laughs> ไม่ได้ทันได้ขายอ่ะ อาจจะเปิดเนี่ย เปิดปุ๊บไปไหลๆอย่างรวดเร็ว คนก็เลยไม่ได้ขายไง ถ้า จะให้ดีก็ต้องอย่างให้บอกนะครับ294ตอนนี้272แล้วคุณจะพรุ่งนี้ผมว่า พรุ่งนี้ก็ดูไม่น่าเกลียดนะ ถ้าจะเล่นสั้นๆเนี่ยมี20ตังค์ในขึ้นไปเนี่ยชนแนวต้านคุณอาจจะขายก่อนถ้ามีนะครับ หรือถ้าทะลุไปคุณก็เบรกตามซื้ออีกไม้หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ทุก time frame ดูโอเคเลยนะครับ สัปดาห์ดูดี120ทูเยี่ยมเลยนะ มีแค่วันเนี่ยค่อนข้างจะ ขึ้นแรงไปนิดนึง แต่ volume ก็มาพอสมควรนะ มาดูSIRI อันนี้ก็ตี trend line ธรรมดานะครับ อย่างเงี้ยคุณตีอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าตีอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว มันต้องเปลี่ยนความชันแล้วนะครับตีอย่างนี้แทน ดูSIRI เนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ผิดSIRI ดูSIRI นะครับ อันนี้ขาขึ้นชัดเจนใช่ไหมฮะ พักฐานลงมาเนี่ยรายสัปดาห์ แล้วนี้ อยู่เนี้ยปัญหาคือแท่งเนี้ยพักเสร็จอย่างแท่งเนี้ย อันนี้ ก็โอเคนะ ดูดีนะ ในรายสัปดาห์ทีนี้มาดูรายวันนะครับขาวเขียวแท่งแรกนะครับ คือขาวเนี่ย MACD มากกว่า0นะครับSIRI ถ้าอย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วอะ ถ้าของคุณลุงชโลกอะ CDC Action Zone เนี่ย ก็ตามหลักเกณฑ์พรุ่งนี้ก็ให้ซื้อไม่มีอะไรนะครับก็ถ้าเชื่อตามเขา แต่คราวนี้ เราใช้อะไรมากกว่านั้นพรุ่งนี้ถ้ามันเปิดกระโดดเปิดปิด gap ใช่ไหมไอ้เปิดขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าตอนนี้มันอยู่ที่ high พอดีถ้าพรุ่งนี้สวยเลยก็ได้2เด้ง ถึงเราจะไม่ใช้ของลุงโฉลกเราก็ต้องซื้ออยู่ดีถ้าพรุ่งนี้มันเปิดไปสักบาท29บาท30เงี้ยบาท28ก็ได้ก็ถือว่ามัน break high ไปแล้ว เราจะรอสิ้นวันก็ได้แต่จริงๆการเล่น หุ้นถ้า เราจะ cut loss อะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้สิ้นวันก็ได้ ส่วนใหญ่จะใช้สิ้นวันนะปิดแท่งเนี่ยแล้วเราก็ขายเรายอมขายไปแต่อย่างเงี้ยถ้ามันพรุ่งนี้มันเบรกขึ้นไป129อาจจะต้องตามนะครับ แล้วดู120นาที120นาทียังไม่ค่อยสวยนะ รายวันก็ยังไม่ค่อยสวยนะจริงๆแล้วนะครับเพิ่งจะขึ้นรอบใหม่เท่านั้นเองถ้าจะขึ้นนะอันนี้ ไม่เหมือนกับ PSTC นะรายสัปดาห์สวย รายวันสวยกว่าอันนี้ก็ ดูไม่น่าเกลียด อย่างเงี้ยก็ผมก็เล่นได้นะถ้าทะลุ อ๋อมันไม่ได้ปิดไม่ใช่ไปผิดนะครับ ยังต้องทะลุบาท29ก่อนนะตอนนี้บาท27ดูผิดเมื่อกี้นี้ เขาไม่ได้ไปเขาไปจ่ออยู่เฉยๆนะครับถ้าทะลุบาท29ไปเนี่ยพรุ่งนี้คุณก็ตาม อาจจะ follow buy นะไม่ใช่บาท27มา29นะครับแล้วขึ้นไปจะไปเล่นอยู่นี่จะไปอีก channel หนึ่งก็เป็น139มาดู BEAUTY เนี่ย BEAUTY ครับดูรายสัปดาห์นะครับ มันไม่ใช่แดงนะ แต่ถ้าเป็นของลุงชโลคุณก็แค่เป็น pre-buy หรือคุณจะเริ่มต้นไว้ดูแล้วกันว่าจะซื้อแล้วนะฉันจะซื้อแล้วนะแต่ยังไม่ได้ซื้อนะครับต้องอีกสีหนึ่งนะฮะ ลายแล้วเราดูรายวันเนี่ย โอ้เห็นไหมทีอย่างที่ผมบอก ผมเคยแนะนำซื้อแท่งนี้ไปตั้งนานแล้วนะแล้วผมก็ไม่ได้ดูเลยนะครับเนี่ยแถวๆนี้ลองไปดูนะครับเก่าๆอย่างเงี้ยมันเป็นโลขาลงมาใช่ไหมแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นมันก็ต้อง sideway ก่อนคราวนี้เริ่มดูดีแล้วเพียงแต่ว่าวันนั้นน่ะ 2-3 วันก่อน ขึ้นเยอะไปแล้วลงมาจริงๆเนี่ยลงมาเนี่ยที่ผมบอกว่าแนวรับตรงเนี้ยน่าสนใจนะ เนี่ยครับพอดีเลยใกล้เคียงเลยนะครับเนี่ยจากแนวต้านมันก็จะเป็นแนวรับธรรมชาติของมัน ถ้าคุณคิดจะซื้อผมว่าอาจจะต้อง volume มันแห้งผมว่าอาจจะต้องรอสักหน่อยนะ สำหรับผมนะรอสักนิดนึง ผมจะมี trick เลยให้ดูนะครับคุณใช้ volume profile ไม่ใช่ volume profile F6 ของ e-finance คุณสังเกตนะ หุ้นเวลามันมา volume หนึ่ง peak ๆอ่ะเป็นพันเปอร์เซ็นต์อ่ะ คุณสังเกตไหมคุณลองไปกลับไปย้อนดูนะครับ ไปเปิดดูเลย มันจะพักประมาณ4แท่ง5แท่งก็คือ 4-5 วัน คือมันจะเคลียร์ให้ ไอ้ average volume 5 5วันหายไปก่อนรู้สึกจะเป็นอย่างนี้เยอะมากนะครับ ไอ้ถ้ามันมาต่อกันทุกๆวันเนี่ยโอ้มันต้องใช้ volume มหาศาลนึกออกไหมคุณขึ้นมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์อีกวันหนึ่งคุณจะทำอีก คือปกติเขาจะทำให้หายไป4วัน พอวันที่6วันที่5 6อ่ะเขาจะเริ่มใหม่ เพื่อเรียกแขกให้เขาจะไล่ใหม่ เพราะว่าพอครบ5วันเสร็จมันก็จะหายไปเลย นึกออกไหมฮะ ไอ้ที่คำนวณ AVG 5 อะ วันที่6เขาก็จะเริ่มใหม่แล้วเขาจะทำให้มัน peak อีกเริ่มอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งอย่างเงี้ยคุณลองมาสังเกตนะ หลายๆตัวมันจะแหว่ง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 แล้วจะมา peak ไอ้ตรงแท่งเนี่ยอีก 5-6 วันถัดมา อันเนี้ยครับก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ผมว่ารอนะ แต่ถ้าทะลุตรงนี้ไปนะผมว่าสวยมากนะ เนี่ย192ไม่ใช่ ประมาณ194นะ ประมาณเนี้ยเอา199ครับอันนี้ เดี๋ยวผมขยาย19899ประมาณเนี้ย เนี่ยถ้าทะลุไปก็โอ้ยผมว่าวิ่งกระจายนะ แต่อีกยาวอีก30ตังค์ ก็30ตังค์นั้นยังเกือบ 20% นะครับ อันนี้รอได้ก็ ผมเป็นผมนะ ถ้าคุณมีอยู่ ผมว่าเนี่ยโฮต่อไปเถอะ เพราะ volume peak อันนี้เยอะดีมาก มาดู BLAND แล้วกัน BLAND เห็นไหม เริ่มแล้วนะครับ ยืนเหนือ50วันในรายสัปดาห์ เป็นครั้งแรกนะฮะ ในรอบโอ้โหหลายสัปดาห์เลยนะ ตั้งแต่มิถุนาเนี่ย คราวนี้สังเกตนะพอมันลงมารายสัปดาห์ลงมาเป็นขาลงชัดเจนเวลาจะขึ้นเนี่ยมันต้องอืดหน่อยมันต้องใช้เวลานิดนึง คือคุณเป็นขาลงมาดีๆ คุณอยู่ดีๆคุณจะเป็นขาขึ้นมันลำบาก ไม่ใช่หุ้นปั่นนะ เช่นเช้า30บวก30ตอนเย็นลบ30บ่ายมันก็เคยมีนะบ่ายบวก30อะไรอย่างเงี้ยเขาทำกันได้นะ อย่างนั้นก็เล่นลำบากอย่างเงี้ยลงมายาวนาน คุณก็ต้องสะสมพลังโดยเก็บหุ้นก่อน เพื่อจะเป็นขาขึ้น หรือจะเป็นขาลงต่ออันนี้บอกไม่ได้นะครับ แต่ดูเทรนอย่างเงี้ยมันโอเคนะ ถ้ามันมา sideway อย่างเงี้ยเขาอาจจะตบอีกทีนึงก็ได้ ลงไป low เก่า หรือจะลากขึ้นไป ก็ได้ก็ไม่เราก็ต้องดูอีกที แต่ดูอย่างตอนเนี้ย มันน่าจะลากขึ้นนะ น่าจะนะครับ121ก็เป็นแนวต้านถัดไปนะครับ แล้วดูรายวันเนี่ย ก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นเอง แต่มันก็overbought นิดหน่อยนะครับ รายสัปดาห์ผมไอ้ราย2ชั่วโมงผมว่าสวยนะ ถ้าไม่หลุดเส้นนี้เนี่ย50วันราย2ชั่วโมงคุณก็โฮต่อไปได้นะไม่เป็นไรนะ อันนี้มาดู A เนี่ยEA เห็นไหมเกิดแล้วมันเกิดเขียว เกิดสัญญาณซื้อมา2แท่งแล้วนะครับ ตั้งแต่แท่งเนี้ยวิที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นไปพักฐานแล้วพยายามชูดใหม่ ก็ ยัง ถามว่าดีไหมรายสัปดาห์ผมชอบนะทรงอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาอาจจะบอกว่ามันแพงไปอะไรเงี้ย63 บาท อันนี้ก็มันก็เป็นหุ้นพื้นฐานนะครับ มันก็ คุณอาจจะซื้อถ้า ตังค์น้อยคุณซื้อสัก1,000 หุ้นก็60,000แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย2,000ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ พวกเนี้ยเวลามันถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นจริงนะถ้าทะลุตรงเนี้ยนะครับ65เนี่ยโอ้ยก็จะวิ่งพอไปได้พอสมควรเลยนะครับ ในรายวันเดี๋ยว เนี่ยช็อตเนี้ยขึ้นมาใช่ไหมครับเป็นขาขึ้นแล้วพยายามลงแล้วก็ถูกทุบลงมาคราวนี้ถ้าขึ้นใหม่คราวนี้ถ้าทะลุตรงนี้ไปหุ้นตัวนี้จะวิ่งแรงมาก ราย120นาทีก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าคุณจะเล่นอย่างนี้คุณก็ตี trend line หลุดไม่หลุด ใกล้เคียงนะครับอย่างเงี้ยถ้าไม่หลุดคุณก็ปล่อยไปแต่จริงๆผมว่า มันน่า bet ดูนะว่า น่าลองเสี่ยงดูนึกออกไหมครับ มาดู ITD แล้วกันนะเนี่ย ITD เนี่ย รายสัปดาห์เป็นขาขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับแถวๆนี้ คราวนี้มันจะขึ้นรอบใหม่หรือเปล่าเนี่ยมัน break high มันสวยตรงนี้ท่านเอง มันเกิน252มาแล้วตอนนี้โอ้ผมว่านะไม่แน่นะครับวันพรุ่งนี้อาจจะวิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วิ่งไปถึงยังไงก็ต้องย่อนะครับ จะเหมือนอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ทำตัวดีๆปิดบวกเป็น 10% แล้วตอนบ่ายโดนทุบสเละอะไรอย่างเงี้ย คือมัน break high เนี่ยมันดีแต่พอดีมันติดตรงที่มันเกิด overbought เท่านั้นเอง รายสัปดาห์เนี่ย โอ้แนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้เลยนะ314นะครับ volume เพิ่งมา week แรกนะ ไม่แน่นะเขาอาจจะเล่นกันต่อละลาย2 ชั่วโมงก็ดูดีนะครับ เนี่ยเพิ่งจะเป็นขึ้นอีกช็อตหนึ่ง แต่ทางที่ดีนะ ถ้าเป็นผมเจ้านะพรุ่งนี้เปิดมาผมไม่ลากอ่ะผมปล่อยให้มันลงมาเพื่อเคลียร์ RSI มันสวยๆก่อน หรือ 2-3 วันก็ได้นะเพิ่งลากมันจะได้ กินคำโตมากกว่าถ้าพรุ่งนี้เขาลากเลยก็ได้เพราะ RSI ในรายวันยังโอเคอยู่แต่120นาทีผมว่ามันเริ่มตื้อแล้วล่ะ รายชั่วโมงไอ้ราย2ราย week ก็ยังมีช่องว่างให้เล่นอีกเยอะ อันนี้ ตี trend line อย่างเงี้ยมันก็ เนี่ยหลุดตรงนี้แต่มันก็ค่อนข้างจะกว้างนะ232คุณก็ต้องเปลี่ยนไปตี120นาทีก็ได้อย่างเงี้ย หลุดตรงนี้คุณก็เลิกแค่นั้นเองอ่ะ246ขึ้นไป ตรงเนี้ยถ้าลงมาเนี่ยก็มา250เนี่ย ถ้าถึงเวลานั้นนะครับ ลงมาเนี้ย คุณก็ยอมแพ้ไปหรือคุณขาย cut loss ไปหรือ stop loss หรือ take profit อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็ชุดนี้มันเป็นหุ้นที่ เอาไว้ดูนะครับว่าเอาไว้อยู่ใน หุ้นที่น่าสนใจ ถ้ามันกลับตัวมาดูดีนะครับใช้ได้เลย มันไม่ได้แย่เหมือนกับพวก True เอ้ยพี่เหมือนกับตัวอื่นเนี่ยเหมือนกับหุ้นบางตัวที่เป็นขาขึ้นชัดเจนนึกออกไหมฮะ True KCE อย่างเงี้ย พวกนั้นเป็นขาขึ้นชัดเจน อันนั้นนะเราซื้อตอนย่อได้ เพราะว่ามันเป็นขาขึ้นเราซื้อตอนย่อจะได้ แต่ตัวเนี้ยถ้าเราซื้อได้ต้นเทรนมันก็จะดี แต่มันยังบอกไม่ได้นะ ก็ลองเลือกเอาดูแล้วกัน ตัวไหนมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กก็หลายตัวนะ STA ก็โอเคนะครับ ยางตัวคอมก็ใช้ได้นะครับ rebound ขึ้นมา 15% ละมั้ง แต่ ก็อย่าไปหวังมันมากนะ เหมือนกับ TTA พวก PSL อะ ดัชนีวางเรือทำ new high new high แต่หุ้นพวกนี้ลงเอาลงเอา โอ้โห ลงมาเป็น 30-40% แล้วนะครับ มันสวนทางกันนะ อันนี้ ก็ระวังไว้แล้วกัน แต่ STA มันข้อดีคือ มันลงมาเยอะมันนานแล้วอะ แต่หุ้นที่ลงมานานๆก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องขึ้นนะครับ มันก็อาจจะลงต่อไปก็ได้ คือไม่ต้องขึ้นเลยก็ได้ เราก็รอแล้วกันอันนี้ ถ้าไอ้50มายืนในรายวีคยืน50ได้ผมถือว่าเจ๋งนะครับ ยืนนานๆเลยนะสะสมพลัง เอาเนี้ยแค่นี้แล้วกัน ถือว่าเป็นหุ้นน่าสนใจแล้วกัน ขอบคุณครับ